เจ้าค้อนหลายใจกับ 10 ผู้คู่ควรในมาเวลคราวนี้เราแค่พูดถึงเจ้า
อ่า
Mjolnir นะ เทพโอดินเนี่ยเขาได้แบบว่าทำการปลุกเสกไว้
ก็เคยมีช่วงหนึ่งที่ The Collector แบบอยากได้มาสะสมแต่ไม่สามารถครอบครองได้ เพราะว่าไม่คู่ควรเราจะมาหาดูว่าตัวละครไหนบ้างที่คู่ควรกับค้อนโยนเนี่ย
อืม
ในเงื่อนไขความคู่ควรนั้นมีอะไรบ้าง
เหตุผลที่มันเรียกว่าค้อนหลายใจอ่ะเพราะว่าแค่เราพูดถึงในหนังอ่ะไม่มีกี่ตัวแล้วที่สามารถยกค้อนได้
ตัวแรกที่เราจะพูดถึงคือ Beta Ray Bill ครับผม
เบต้าเรบิลนะครับผมเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับค้อนทอค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากในซีรีส์ของทอ
ใช่ เบต้าเรบิลคือนักรบดวงดาวแห่งหนึ่งนั่นเอง ดัดแปลงร่างกายให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น คอยปกป้องเผ่าดวงดาวของเขา จนในที่สุดวันหนึ่งดวงดาวเขาเกิดระเบิดขึ้นมา
อืม
แล้วทีนี้เขาเลยต้องออกนอกอวกาศเพื่อหาแหล่งที่อยู่ใหม่
ใช่
และโคจรไปเรื่อยครับ เข้าใกล้กับโลกหน่วยชิลแบบเฮ้ย
อืม
มีอะไรเข้าใกล้กับดาวเรา
เออ
ความปลอดภัยยังไง ส่งทอไป
จ้า
เพราะว่าตอนนั้นทอแบบว่างอยู่พอดีไงไอรอนแมนว่าคนอื่นอาจจะติดภารกิจแต่ทอแบบสามารถบินได้
ใช่ ใช่แล้วก็หายใจในอวกาศได้ด้วยเออ
ขึ้นไปดู แม่งสร้างสายฟ้าในอวกาศด้วย
<laughs> เออไม่เข้าใจเหมือนกัน
<laughs> มึงสร้างทอร์นาโดได้ด้วยนะ
เฮ้ยเขาเป็นเทพไงพี่
เออ
ทีนี้พอบินไปปุ๊บเบต้าเรบิลแบบเอ้ย
อืม
เราก็ต้องดูแลแบบคนของเราไง
อืม
แล้วทอก็แบบจะมาสำรวจไง
เอออยู่อยู่มีใครไม่รู้เข้ามาเพราะว่าเบต้าเรบิลเนี่ยเขาไม่ใช่แค่แบบว่าเป็นตัวแทนนักรบด้วย
ใช่
เขายังต้องแบบว่าเป็นคนที่ยอมถูกดัดแปลงร่างกายให้กลายเป็นแบบว่า
เพื่อ
นักรบที่แบบมีความมีส่วนผสมของแบบว่าจักรกลเออจนหน้าตาของเขาเนี่ยเหมือนม้าเออคือหน้ายาวขึ้นเออแล้วคราวนี้คนแม่งก็แซวว่าทอหน้าม้า
หลังจากที่เขาแบบพบเจอเขาก็จะต่อสู้กันทีนี้ต่อสู้กันไปมาสูสีครับทอทำค้อนตก
อืม อ๋อ
แล้วเบต้ารีวิวแบบด้วยความที่มันรู้ว่ามันต้องมีคนที่โดนเลือกนะถึงจะยกได้
อ่า
มันยกขึ้นมาสู้กับแม่งเลย
<laughs> แล้วทอก็
แล้ว
อ๋อ
what
เบอร์
เออ
วัด
ก็เลยเรียกทอกลับไป
ก็เลยเรียกกลับ เรียกกลับไม่ใช่ทอ
เออปรากฏว่าไม่ใช่ทอเป็นบิล
เป็นเบต้าบิวที่กลับไปแอสการ์ดนั่นเอง
อืม
ก็เลยแบบตกใจทอแม่งกูไม่มีทอแล้วจะทำ
เออคราวนี้พ่อเลยเรียกทอมาเคลียร์ดิเออเฮ้ย
เรียกคอมาเคลียร์
ทำไมค้อนลูกอยู่กับเขาวะอะไรเงี้ย
มันไม่ได้ไงมันผิดนะเนี่ยเพราะพ่อให้ลูกว่าสิ่งข้อมูลว่าต้องเป็นคนที่คู่ควรเท่านั้นแสดงว่าเบต้าเรบิวเขาคู่ควร
เออ เออ อ่า
เขามีจิตใจที่ต้องการจะปกป้องจริงๆ
ว่าโอดินเนี่ยเขามีความคิดแบบว่าเฮ้ยในฐานะที่แบบว่าไอ้เนี่ยมันค้อนของลูกชายฉันเบต้าเรบิวเองก็อยากได้ค้อนเพราะว่าจะเอาไปปกป้องชาวบ้านถ้างั้นมึงเอาไปสู้กันสู้กันจนตายเลยถ้าเกิดว่าใครชนะเอาค้อนไป
แต่พอแพ้เขาไม่ฆ่าครับด้วยความใจดีเขาคืนค้อนให้ไอ้หมอนี่มัน
เออ เออโอดินก็แบบเจอไอ้นี่แบบเอ้ย
ใจดีว่ะ มันนิสัยดี
เอ้ยแม่งใจมันลูกผู้ชายสัตว์เลยชอบ
สั่งทำแม่งเลย
สั่งทำให้เลย
สั่งทำให้เลย
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรสั่งทำให้เลยนะ
เป็นค้อนใหม่เป็นค้อน Stormbreaker ก็คือไอ้ค้อน Stormbreaker เนี่ยมันจะเป็นค้อนสีทองเลยเออ
เป็นมันตอกซิ่วมันซิ่วอ่ะ
<laughs> เอ้ยก็ใช่ก็ใช่ในระดับหนึ่งก็คือว่าเป็นด้านหนึ่งเป็นค้อนอีกด้านหนึ่งแบบเป็นแบบสิ่วเออประมาณนั้นเออสามารถแบบว่าใช้เจาะก็ได้ใช้ทุบก็ได้
มันซิ่ว มันซิ่วใช่ใช่ ใช่จ๋อ ก็เลยสั่งทำพิเศษแต่มันก็อานุภาพรุนแรงคล้ายๆกันอันดับที่2ครับคุณโอ๊ต
ก็เป็นตัวละครลำดับที่ 2 ที่เราจะเอามาเล่าในวันนี้นะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับผมนอกไปจากโลกิเฮ้ยพอพูดว่าโลกิงงเลยครับงงเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยโลกิมันเป็นตัวร้ายดิโลกิมันไอ้น้องชายทอมันจะไปยกค้อนได้ยังไงอันนี้ต้องมาบอกเลยครับว่าโลกิในตอนนี้เนี่ยในเหตุการณ์ที่ผมจะเอามาเล่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงขั้วของคุณธรรมในตัวละครทุกตัวไม่ว่าจะเป็นว่าฮีโร่หรือวายร้ายเป็นการที่แบบสลับขั้วความดีพอพวกคนดีกลายเป็นคนชั่วพวกตัวร้ายเนี่ยก็จะกลายเป็นคนดีตัวละครโลกิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่แบบว่าได้รับผลกระทบตอนนี้เขากลายเป็นเทพแห่งความดีทำให้สิ่งนี้เนี่ยโลกิเนี่ยสามารถถือค้อนทอได้ชุดของโลกิที่ถือค้อนทอแบบเท่มากสีทองอลามเลยตัวละครต่อมาแล้วผมเป็นตัวละครลำดับที่3นะครับก็คือตัวละครที่ชื่อว่าฟร็อกบางคนเนี่ยอาจจะมีความคุ้นเคยกับตัวละครนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นทอในเวอร์ชั่นกบนอกจากแบบว่าเขาจะอยู่ในจักรวาลหลักเขายังอยู่ในทีม
กบ
Pet Avenger ด้วย
ทีมสัตว์เลี้ยง
ใช่คือแบบว่าเป็นพวกสัตว์เลี้ยงของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ที่มีพลังเขาจะมารวมตัวกันแล้วก็กอบกู้โลกในแบบของเขาเองเราจะพูดถึงประวัติของตัวทร็อกตัวนี้ก่อนคุณไซมอนคนนี้เนี่ยเขาเป็นมนุษย์มาก่อนหลังจากที่แบบว่าเขาได้สูญเสียภรรยาไปแบบว่าอยากหาวิธีคุยกับภรรยาอีกครั้งหนึ่งตัวไซมอนเนี่ยเขาแบบได้เจอกับแม่มดคนหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเธอไม่ได้สูญเสียแค่ภรรยานะเธอน่ะสูญเสียลูกของเธอด้วยแบบว่าเสียใจมากๆแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยต้อง move on แล้วแต่ก่อนจะ move on แม่หมอทวงตังค์ครับไซมอนบอกเชื่อกูใช้ตังค์หมดแล้วว่ะแม่หมอแบบเอ้านี่แกเบี้ยวฉันเหรอก็เลยเสกให้ไซมอนกลายเป็นกบครับผมพูดถึงตัวละครต่อไปตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นตัวละครที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันดีอยู่แล้วเธอคนนี้เนี่ยสามารถยกค้อนสายฟ้าอันนี้ได้เธอคนนี้ก็คือสตรอมนั่นเองครับผมโลกิเนี่ยมาดีลกับออโรโลมันโลหรือว่าสตอมเนี่ยคือแบบว่าเอาค้อนมาให้ค้อนเนี่ยมันเป็นค้อนที่แบบคล้ายๆกันกับค้อน
เขา
mjolnir เลยเพียงแค่ว่ามันจะมีแบบว่ามีตรงแหลมๆตรงนี้เนาะใช่ก็คือแบบว่าแหลมๆเอาไว้แบบจิ้มจิ้มหัวแตกอะไรอย่างงี้
เออ อ่า เออไอกัด
<laughs> ร้ายกาจถามว่าเธอจะมีความคู่ควรไหมเพราะว่าไอเนี่ยมันไม่ได้ถูกลงยันไว้นะแต่ว่าที่แน่ๆคือหลังจากที่เธอรับเนี่ยเธอได้รับพลังแห่งทอเปลี่ยนชุดเปลี่ยนร่างอะไรให้กลายเป็นทอไปเลยโอเคตัวละครต่อไปนะผมก็จะเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครที่น่าคิดถึงนะ
น่าคิดถึงนะถ้าในคนที่แบบติดตามแบบ MCU
MCU ที่แบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าผมมาตั้งแต่ Avenger ภาค 2 คราวนี้เรามาพูดถึงตัวละครตัวนี้วิชั่นนั่นเองครับผมวิชั่นเนี่ยถามว่าวิชั่นคือใครวิชั่นคือ
แต่
Synthezoid คือหุ่นยนต์จักรกลที่แบบว่ามีร่างกายเป็นเนื้อหนังเป็นแบบมนุษย์เลย มีเหตุการณ์ที่แบบว่าวิชั่นเนี่ยควรอยู่หรือไม่ควรอยู่ซ้ายก็บอกว่าเอ้ยนี่มันร่างของอัลตรอนนะอันตรายหรือเปล่าขวาบอกว่านี่มันเป็นหนทางที่แบบจะช่วยกันต่อสู้กับอัลตรอนแล้วคราวนี้วิชั่นบอกว่าอะไรวิชั่นบอกว่าผมคนกลางครับหลังจากที่แบบว่าเคลียร์กับวิชั่นอะไรจบแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือได้เวลาไปกระทืบอัลตรอนกันละก่อนที่จะไปกระทืบอัลตรอนวิชั่นก็แบบว่า ไปสู้กัน แล้วก็ถือค้อนธอร์ถือค้อนอย่างนั้นตัวละครต่อไปเลยครับผมตัวละครต่อไปเป็นของ
กัปตันครับผม
อ่า
กัปตันแต่ทุกคนอาจจะรู้ว่าช่วงแรกๆกัปตันเคยยกแล้วใช่มันกระเพื่อม
ภาคเดียววิชั่นเลย
ตึก
จึ๊ก
เขาถึงยกได้ในภาค Avenger Endgame
อืม
ที่สามารถสู้กับธานอสแล้วก็ร่วมสู้กับสามฮีโร่ในตำนาน
อืมใช่คือแบบว่าเรียกค้อนมาแบบตบหัวธานอส
แต่ตอนนี้ ขนลุกมาก
เออ
เป็นฉากที่ขนลุกอีกคนนึงแบบมองกลับไปยังขนลุกเหมือนเดิม
ใช่
ที่แบบทอก็จะตายหาละ
เออ
โดนกังหันลม
เออกำลังจะเสียบแล้ว
ค้อนค่อยลอยขึ้น
วืชแล้วก็ปง
ชนหลังธานอสโป้ง Avenger Assemble
assemble
เย้
อ่า
เป็นฉากที่น่าขนลุกมาก
ในการของกัปตันอเมริกาที่แบบสามารถยก Mjolnir ได้เนี่ยมันมีทั้ง3อย่างนะอย่างแรกเนี่ยก็คือแบบว่าแกได้ไปต่อสู้แต่ว่าต่อสู้ในฐานะฮีโร่คนอื่นที่ไม่ใช่กัปตันอเมริกาแกเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับชื่อเสียง
ใช่
เขาต่อสู้แบบเป็นฮีโร่ลับๆเขาเลยแบบว่ามีความคู่ควรเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับชื่อเสียงนั่นเองแล้วก็ใช้ค้อน Mjolnir ในการต่อสู้กับวายร้ายแล้วคราวนี้เนี่ยก็จะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าต้องต่อสู้กับเซอร์เพนเซอร์เพนนะครับเป็นพี่ชายของโอดินด้วยความที่ว่าแบบเขาถูกผนึกมาทำให้เขาแบบว่าเอ้ยถึงเวลาแบบต้องมาทวงอำนาจคืนก็เลยมาบุกมิดการ์ดมาบุกโลกคนที่ต้องเผชิญหน้ากับเซอร์เพนน่ะก็คือใครคือกัปตันอเมริกา